สวัสดีครับน้าวูฟครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวจอบ จอบ เสียม ขวานนะครับ น้าวูฟทำแบบว่าถอดด้ามได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้ ด้ามเดียวกันได้ ทั้งสามเล่มนี่นะครับ คือพกด้ามไปชิ้นเดียวพอเข้าป่าไปหรือว่าทำสวนนะครับ มันสามารถที่จะ ใส่สลับได้สบายๆ แล้วก็ ปัญหาของแม่บ้าน ก็คือ การใส่จอบหรือใส่ด้ามขวานนะครับ ซึ่งมันจะต้องเป็นคนที่ มีทักษะใช่ไหม ก็คือต้องมีทักษะการใส่ด้ามที่ที่เก่งอะ แต่ว่าแบบนี้ไม่ต้องนะครับเนี่ย สามารถที่จะใช้มือ อัดได้เลยนะครับนวุฒทำเป็นเกลียวปล่อยแล้วก็เจาะรูไว้นะครับ ก็ มีสลามเม่นเขาแนะนำมาไอ้เรื่องเจาะรูเนี่ยนะ ก็ให้เครดิตสลามเม่นนะครับ เพราะว่าไอ้นวุฒนวุฒลอง ลองทำห่วงที่หัวมันแทนน็อตสิครับ จะได้ไม่ต้องพกเครื่องมือไป อย่างเช่นเราไม่ต้องพกประแจปักตายไปเพื่อขันนะครับ รุ่นแรกๆนวุฒจะทำแบบว่า ใช้ เอ่อ ต้องใช้กุญแจปักตายขันมันซึ่งมันไม่สะดวกนะครับ แต่ถ้าแบบนี้มันสะดวกกว่าเห็นไหม ใช้ไม้ยัดรูเข้าไป แล้วก็ขันได้แน่นได้เลยนะครับ ทีนี้มาลองขวานกันนะ ว่ามันโอเคไหมมันใช้ได้ไหมอ่ะ ดูความคมมันนะครับ อืม โอเคนะ เนี่ยมันก็ ใช้งานง่ายด้วย นะครับ เห็นไหมอ่ะลอง เมื่อกี้ไม้แห้ง ทีนี้ลอง ไม้หมาดๆดูนะ อืม เห็นไหม ก็สามารถก่อไฟได้นะแบบเนี้ย นะบุ๊ว่า มันเหมาะกับงานแคมป์มากเลยอ่ะ จริงๆนะ มันเหมาะกับ การตั้งแคมป์อ่ะ มันเหมาะที่สุด แล้วก็ราคาไม่แพง หลักร้อยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาเปลี่ยนกัน โอเคนะครับ ขวานผ่านแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูจอบ เหมือนกันครับ การขันก็ เห็นไหม ง่าย ได้จอบแล้วนะครับ สามารถที่จะขุดดินได้ น้ำท่วมเต็นท์หรือว่า บางคนที่สำหรับว่าเขาเขาชอบเข้าป่าขุด สมุนไพรนะครับนวุว่าโอเคนะ หรือว่าจะขุดหลุมวางระเบิดก็ก็ work นะเออ เนี่ยมันโอเคอ่ะ ขุดตามรูแย้รูตุ่นได้หมดนะครับ อ่ะทีนี้ เรามาลอง ลองเสียมมั่งนะครับ เห็นไหม ใช้งานง่ายไหม ชิ้นเดียว ใช้งานถึงเสียมเลย อืม นี่ครับ เป็นเสียมแทงดินแล้ว นะ อืม แล้วก็ความคมมันพอทีเดียว ความคมมันมากเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่สดนะ อืม เห็นไหม สบายเลย เพราะงั้นหน่อไม้ ไปแซ่หน่อได้กินแน่นอนนะครับ โอเคนะนะวูฟครับ สนใจทักมาได้เลย ราคาชิ้นละแปดร้อยห้าสิบ มีซอง มีด้าม มี ครบเลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เลย